โอ้สมัยนั้นหนูนะสองพันห้าร้อยหนึ่งค่าทองสี่ร้อยบาทแล้วถนนหนทางสมมติมีจะไปถ่ายสระบุรีเงี้ยถนนลูกรังไงสามชั่วโมงกว่าจะถึงถ่ายสาวเครือฟ้าที่เชียงใหม่เครื่องเครื่องบินเป็นดาโกต้านะไปเชียงใหม่แอร์ก็มีถ่ายเฉลิมกรุงเฉลิมบุรีค่าดูเท่าไหร่วะห้าบาทเจ็ดบาทสิบสองบาทห้าสิบ
เออ
ใช่ไหมกว่าจะได้ล้านเนี่ยโอ้โห
ใกล้ เก้าสิบ ปีแล้ว ดูไม่ออกจริงๆสมัยที่มียังเล่นละคร
สุขภาพจิตเราต้องดี
ผมยังเคยเห็น
ค่ะ
มีหน้าไม่เปลี่ยนไปเลย
ถ้าอะไรที่ของดีจริงๆมีจะพูดความจริงถ้าไม่ดีจริงเราไม่พูด
พ่อพ่อแม่แม่ครับ ใครที่ดูรายการเกษียณก็สวยจบแล้วเนี่ย อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับหนู แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ นะ กดไลค์ยัง กดหรือยัง กดอีก กดแล้วกดอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณก็สวยครับ วันนี้เราอยู่กับนักแสดงชั้นครูในตำนาน ที่สวยไม่ส่าง สุขภาพดี แข็งแรง และถ้าคุณรู้อายุคุณจะไม่เชื่อครับว่านี่คือหญิงวัย แปดสิบหก ปี ใกล้ เก้าสิบ ปีแล้ว วันนี้เราอยู่กับเธอครับ มีพิสมัย พิไลศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกมีนะ
ยินดีค่ะ
โอ้โห มี
ค่ะ
ถามก่อน
ค่ะ
ชื่อมีเนี่ยคือชื่อเล่นเราจริงๆไหม
ไม่ใช่หรอกคือเดิมเนี่ยคุณทัศวรรณนะคะ
ครับ
เขาไปล้อคุณอะไรบัวบัวค่ะ
อืม
เขาเรียกมิมิเขาเลยเรียกมิเลยมิกันมาตลอดเลย
ก็คือมี มีกันทั่วประเทศเลยคราวนี้
โทรคุณทัศวรรณคนเดียวสมัยก่อนนี่พี่จะเป็นแก๊งเลยนะอยู่ในบ้านคุณมยุรฉัตรคุณดวงคุณดวงใจคุณธาริกาคุณอรสา
อืม ครับ อืม
เป็นกรุ๊ปเลยนะคะก็อยู่ในบ้านเลยแล้วพอถึงเวลาปุ๊บมีมีก็เรียกกันเป็นติดปากไปเลย
ด้วยวัยตอนนี้เนาะ
ค่ะ
มีถือว่า แปดสิบหก แล้ว
ค่ะ
อยู่ในวงการเนี้ยมานานกี่ปีแล้วมี เริ่มเข้าวงการจริงๆเลยเนี่ย
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
อ่า
ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเจ็ด ปี
โอ้สมัยนั้นหนูนะค่าทองสี่ร้อยบาทเดี๋ยวนี้สี่
สี่ร้อยบาท เดี๋ยวนี้ สี่หมื่น
สี่หมื่น
ร้อยเท่า
ดูสิห้าร้อยเท่า
พันเท่าแล้วเนี่ย เออ พันเท่า
อ่ะค่ะเห็นไหมอยู่ตั้งแต่นั้นแล้วถนนหนทางสมมติมีจะไปถ่ายสระบุรีเงี้ยถนนกระโดดกระเดกไปถึงสามชั่วโมงกว่าจะถึง
เดี๋ยวนะ ทุกวันนี้ที่ว่า เอาพูดตรงๆนะฮะ ที่ทุกวันนี้ที่บอกว่ารถติด
ฮะ
อ่ะ เต็มที่ก็หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
มีสามชั่วโมงในการอยู่บนท้องถนน
ไปถึง ค่ะถนนลูกรังไง
อ๋อ แต่ก่อนไม่ได้ใช้ว่าเป็นถนนด้วย
กระโดด แอร์ก็ไม่มี
เออ
พี่ไปถ่ายหนังดอนเจดีเนี่ยสุนัขพี่ไปสีขาวๆสีแดงหันไปดูอ้าวสาลีมีสีแดง
ครับ
<laughs>
<laughs> คือโดนฝุ่นโดนอะไร ก
โดนส็นแอร์ไม่มีแอร์มีแล้วสูจะไปถ่ายสาวเครือฟ้าที่เชียงใหม่ตอนนั้นมีเล่นคู่คุณมิตร
เลยกลายเป็นสีแดง เออ ครับ อืม
สาวเครือฟ้าหนูเครื่องเครื่องบินเป็นดาโกต้านะตอกแตกตอกแตกเนี่ยสามชั่วโมงกว่าจะถึงแล้วมียุคหนึ่งที่มีไม่ได้เล่นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรปุ๊บก็สมัยก่อนมันจะมีแค่เพราะอ่าบางลำพูกับภูรัต
มีแค่สองที่ที่เขาจะถ่ายกัน
สองที่หาที่จะถ่ายกัน
อืม
แล้วก็ห้างใหญ่ก็มีใต้ฟ้าเท่านั้น
ครับ
แล้วก็มีก็จะไปไหน
เออ
ก็เลยไม่มีที่เที่ยวตอนนั้นนะคะมีทางบ้านมันมีอุปสรรค
ครับ
คือหลังจากที่พระมารดามีเสียไปแม่เสียก็แม่เสียก็อายุประมาณสักยังเด็กอยู่เลยสงครามโลกโกโบริแหละ
เออ คุณแม่ โอ้โฮสงครามโลกครั้งที่สอง
เนี่ยแม่เสียอ่า
ครับ
กลับมาแม่มียังเล็กอยู่เลยค่ะ
อืม ๆ
พี่ชายขี่คอไปวัดสมัยก่อนวัดชนะเขาไม่เรียกวัดชนะเขาเรียกว่าตองปุนะฮะพี่ชายเอามิขี่คอไปไว้ที่หอระฆัง
ครับ
ตัวเข้าไปดูลูกระเบิดที่อะไร
ที่หล่นลงมาน่ะนะ
อ่าที่อะไรอะมันคลองกอกน้อย
อา
กลับมาก็แม่เสีย
อืม ครับ
แม่เสียก็มีก็ไม่รู้เรื่องพอพอพอแม่เสียจัดการเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่มาสักอายุสักเจ็ดแปดขวบ
ครับ
บิดามีก็เสีย
โอ้โฮ เท่ากับว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยวัย
ก็เป็นกำพร้าละ อ่า
เจ็ด ขวบตอนนั้น
ฮะพอพ่อแม่เสียทำไงก็ไปอยู่กับพี่ชาย
อืม
ซึ่งมีพี่สะใภ้ก็ยังว่าละตอนนี้เป็นละครละไม่ค่อยจะถูกกันพี่สะใภ้
<laughs> อ๋อ ด พี่กับพี่สะใภ้ก็มี
อ่าอ่า
มีปัญหากันด้วย
เอาเอามีไปปัญหา
เออ
มีปัญหาพวกนี้ก็ไม่กลับบ้าน
ครับ
ไม่กลับบ้านก็ทำไงถ้าเป็นสมัยนี้พี่มีเสียคนแล้วใช่ไหม
อา ก็คงจะไม่ได้แบบว่าสนใจอะไรแล้ว
มามาไปเอามีอ้า
ก็ไปใช้ชีวิตตามวัยรุ่นของเรา
อ่าไม่โรงเรียนมีข้าวกินมีที่นอนอยู่โรงเรียนมาเลย
เออ ก็คือพักอาศัยอยู่ที่โรงเรียนไปเลย
อ่ะทำไปเลยฮะเอ้ยมาทำไมมีที่นอนที่เรียนเป็นมันเป็นอะไรเรียนประจำเรียนเขาเรียกเรียนกรุงธน
อืม อ๋อ โรง โรงเรียนประจำด้วย
และมีละครทุกวันก็กินข้าวโรงเรียนแหละ
แล้วก็ดูละครใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนไปเลย
อ่ะ ไปเลยจนพี่ชายมาตาม
อืม
ไปไหนครูก็เรียกมาถามเราก็เลยเล่าครูฟังว่าเป็นอย่างนี้ไม่ถูก
ครับ
เลยครูไม่ว่าก็ด่าพี่ชายเลย
อ๋อ ก็คือให้เราอยู่ด้วย
ทำไม
ปกป้องเราด้วย
อ่าปกป้องมาทำไมทิ้งน้อง
อืม
ก็เลยหันเหไปเอามีเมื่อไม่ไม่ถูกกับพี่เอามีก็ไปอยู่ในวังอยู่ในวังหลวง
อ๋อเส้นทาง อ่าน ตอนนี้ไปที่วังแล้ว
หาไปไปอยู่ที่วังหลวงพระที่นั่งเนี่ย
ครับ
เราจักรีเนี่ย
อืม
อยู่หลังพระตำหนักเสด็จพระมุนิถาเข้าประตูผ่านประตูวิเศษประตูพิมานประตูสนามราชกิจเข้าไปข้างใน
ครับ
อยู่จนกระทั่งหลายเดือนเรียนหนังสือเวลาเดินก็ไปโรงเรียนไงฮะ
ก็จะผ่านเลย
ไม่คือ ผ่านไปออกไปปุ๊บก็ไปที่โรงเรียนแล้วเดินกลับไม่ไกล
อืม ใกล้ ๆ กันเลย
ใกล้ๆกันเลยหรือไม่ก็นั่งรถบุญผ่อง
ครับ
มาผ่านหน้าวังแล้วแม่ไม่นั่งอาขาเข้าไปก็เดินเข้าโรงเรียน
อืม
อยู่อย่างนี้เป็นประจำค่ะจนกระทั่งโตและในนั้นพอสี่ทุ่มเขาต้องปิดนะเข้าไม่ได้
อาเขามีเวลาของเขา
มีเวลาของเขาก็เป็นสาวชาววังไง
อา เราก็ต้องรีบกลับก่อน
อ่ะ กลับก่อนฮะแล้วก็อยู่ครูมาจนกระทั่งจนโตแล้วฮะก็เลยออกมาอยู่แนวนอกวังเมื่อโตแล้ว
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนของเราที่เข้ามาในวงการ
เพราะ ค่ะก็มาเล่นตอนนี้ก็ไปทำก็ทำกาลเกตตอนนี้ทางอาช่องสี่ก็ทำก่อนไง ทำกาลเกตก่อน
อ๋อ เดี๋ยวนะที่เขาที่เขาแซว
คุณทรงศรี
ๆ กันนี่ช่อง สี่ มีจริง ๆ เหรอครับ?
มีจริงๆฮะช่องสี่บางพรมคุณจำนงราชกิจเป็นผู้อำนวยการ คุณทรงศรีเทวคุปต์คุณมกรานนท์เป็นพระเอกนางเอกที่เรื่องนี้
เออ เออ
บทประพันธ์ของคุณหญิงอ่อน ทีนี้คุณสุพรรณพรามพันธ์เขาเอามาสร้างภาพยนตร์ใช่ไหมฮะเขาก็หาคนที่ลำลำฉุยฉายพราม
อืมครับ
มีจบนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อ มีเป็นสายรำอยู่แล้ว จบนาฏศิลป์มา
ค่ะ ก็ลำฉุยฉายพราม
ประจวบเหมาะเลย
ค่ะ ก็ทรงศรีก็นาฏศิลป์เหมือนกัน แต่เขาเล่นทีวีเขาออกไปทำงานที่ทีวีก่อน
ครับ
แล้วก็แล้วเขามาเล่นหนังสาวน้อยกับคุณชลิน
อืม
บทประพันธ์แล้วก็พอนี้พอมาเล่นกาเกตใช่ไหม ก็ตอนนั้นสองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครับ
ฉายเฉลิมกรุงเฉลิมบุรี ตอนนั้นอ่ะค่าดูเท่าไหร่ป่ะ
เท่าไรครับมี
อันนั้นห้าบาทเจ็ดบาทสิบสองบาทห้าสิบ
เออ
ใช่ไหมกว่าจะได้ล้านเนี่ยโอ้โห
ทุกวันนี้คือ ห้าบาทซื้อขนมถุงแล้วนะ
ล้านแล้วจะ
เออ นะแต่ก่อนดูหนังนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาว่าสองร้อยห้าร้อยแล้วนะ
เออ
ว่าอะไรอะไรที่นอนดูพันหนึ่งแน่
อา อ๋อ เป็น เป็นเป็นเตียง
<laughs> ใช่ไหม
เป็นเตียงแล้วก็ดูกับคู่ใช่ไหมครับ
อ่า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 
อันนี้เดี๋ยวนี้เป็นพันแล้ว
แล้วไม่มีไม่ไม่เคยเข้าเลย
โรงหนัง ครับ
เพราะไม่อยากไปลองเพราะไม่มี
อืม ผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับมีอันเนี้ย
ไม่มีเรามีคู่ไง
เออ <laughs> อุ๊ย ถามนะมี ในยุคที่พีก
ค่ะ
ๆ เลย มีถ่ายกี่เรื่องในเดือนเดียว แบบที่ถ่ายแบบวันจันทร์ไปเรื่องนี้ อังคารไปเรื่องนี้ พุธ กี่เรื่อง?
เอ่อมีไม่มากมีไม่โดดค่ะ
อ๋อ ไม่ได้แบบรับเอาแน่นขนาดนั้น
มี ไม่เอาหรอกจะหนักก็คุณมิตรเพชรลาเขาก็ส่งกันนะฮะ
อืม ๆ
ของมีก็เล่นทั่วไปไม่มีคู่ขวัญ
อา
เล่นทุกคน คู่ขวัญก็คุณมิตรเพชรลาไม่มีคู่ขวัญก็เล่นทุกคนนะคะ
ครับ
เล่นธนูทองเล่นอะไรแต่ก็มีก็เลือกเล่นนะ
อืม
โชคดีก็ได้บทดีๆจากนี้จะเอาจากบทประพันธ์จากหนังสือ
อา ครับ
อ่านให้เข้าใจก่อนเพราะสคริปต์นี่เราอ่านไม่เข้าใจ
อืม
ก็มาอย่างเรื่องอย่างเรื่องอ่าของคุณชนะคาประยุน
ครับ
ไร้เสน่หาซึ่งมีโอ้โหเล่นแรงมากเลย พออ่านมาปุ๊บซ้ายมันจะเป็นไดล็อกอ่านไม่เข้าใจขอหนังสือมาอ่าน เพราะตัวหนังสือเนี่ยนักประพันธ์ก็จะอธิบายหมดเลยตัวละครโอ้โห
ละเอียด
เราก็มาเล่น เก็บความรู้สึกตอนนั้นได้มาใส่อารมณ์ได้ใช่ไหมฮะ
อืมๆ ครับ
แล้วเล่นมาก็เป็นอย่างนี้
ถ้าใช้คำว่ายุคนี้ จะใช้คำว่าคู่จิ้นเนาะ ซึ่งมี้ไม่ได้มีคู่จิ้นในตอนที่แสดง
นะ ไม่มีคู่จิ้นไม่ไม่มีคู่จิ้น
เอาคัดเป็นเรื่อง ๆ ไป
ค่ะ
มี้
เล่นกับใครก็ได้
คือเมื่อกี้คือเรื่องของสมัยก่อนเนาะแต่ถามถึง
ค่ะ
ณ ตอนนี้บ้างมี้
ตอนนี้ค่ะ
ด้วยวัย แปดสิบหก แล้ว
ค่ะ
ความแตกต่างระหว่างวัยรุ่นกับวัยนี้ที่ทั้งเรื่องของความสดใส
ค่ะ
เรื่องของจิตใจ สภาพจิตใจ สภาพกาย
คือหนึ่งเราต้องไม่เครียด
เออ ครับ
นะ ถามว่าไม่เครียดสบาย
มีสบายอยู่แล้วทุกวันนี้
แล้วไม่ ไม่เครียดไม่อิจฉาคนแม่อะไรไม่มีไม่เป็นคนไม่อิจฉาคน
ครับ
ใครยังไงก็ช่างแล้วแต่กรรมใครกรรมมัน
คือผมพูดเลยนะ ผมเคยเห็นมีเมื่อสมัยที่มียังดูยังเล่นละคร ผมยังเคยเห็น
ค่ะ ค่ะ
แต่พูดตามตรงแล้วจากวันนั้นถึงวันเนี้ยก็ไม่ต่างกันเพราะผมอะจากประมาณ สิบห้า มั้ง ทุกวันนี้ผม สามสิบ แล้วอะ
เหรอ
มีหน้าไม่เปลี่ยนไปเลย
อืม thank you
ยังเหมือนเดิมอืม
ทามันก็นวดหน้าแหละดึงยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยกขึ้นนะฮะ แล้วทาคอนวดมันก็
นวด ให้กระชับ
ฮะแล้วเนี่ยยกนี่ไป แล้วนี่ไปอันนี้ไปนะฮะเนี่ยแล้วคือเอาวิชาที่นวดหน้านะมาช่วย
เออๆ วันหนึ่งทากี่รอบมี
ก่อนนอนและตื่นตื่นเช้าไงแต่งหน้า
สอง รอบ
สองรอบแต่งหน้า
กก่อนแต่งหน้าด้วย
ก่อนแต่งหน้า
มีทาตรงไหนบ้างนอกจากหน้าเนี่ย
ก็ทาคอ
อืมลงคอด้วย
คอ ลงคอแล้วมี่ไม่ได้บอกป่านะบอกเพื่อนๆด้วยลองใช้สิคุณไม่ต้องมานั่งทำหน้าเสียเงินเสียทองอยู่หรอก
อืม มีมีความผูกพันยังไงกับความเป็นห่วงอะไร กับลูกๆ หรือครอบครัวอย่างงี้ไหม
คือ ตอนนี้ก็ตัวคนเดียวแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ก็มาอยู่กับลูกนะฮะ
อืม
อยู่กับลูกแล้วก็อยู่กับลูกสะใภ้แล้วก็ลูกหลานเนี่ย ก็มานี่ก็หลาน ก็นี่พึ่งน่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยู่กันคนละหลัง
ครับ
เขาก็จะให้มีเด็กมาดูแล
อื
อ่าไม่ดูแลป่ามันให้แมวกับหมามาดูแลด้วย
ม อ๋อ ที่ ที่มาดูแลเราคือ <chuckles> น้องหมาน้องแมว
โอ้ยเป็นทาสแมวอีกต่างหาก
เออ อ๋อ มีเป็นทาสแมวด้วย
ทาสแมว
ทุกวันนี้คือเขาไม่ได้ส่งลูกน้องมานะ เขาส่งเจ้านายมาให้เรา ให้เราดูแลเขาอีกทีหนึ่งนะ ทาสแมวเนาะแม่
คือ มันเป็นเพื่อนเราไง
เออ
มันน่ารักนะ มันก็มีความสุขพอเช้ามาเข้ามาละ
เออ ก็ไม่ต้องเครียดอะไรเนาะ
ไม่คิดไม่เครียดนะฮะ
เออ
มีสุนัขอยู่ห้าตัว
ครับ
เห่าให้แซ่ดจ้ะ
<chuckles> สนุกเลยคราวนี้
แต่ไม่สนุกแล้วก็มีเด็กรับใช้สองคนอืม
เออ อันนี้ผมอยากรู้ ด้วยวัยนี้นะ เราจะต้องไปสวยให้ใครดูล่ะมี
ก็คือ
อ่ะ พูดตรง
อ่าเราไม่ได้มีแฟนเราไม่ดูแต่ว่า
ๆเออ
คนเห็นเอ๊ะมีเท่าไหร่เนี่ย เอ๊ะไม่เปลี่ยนเลย
เดาไม่ถูกนะ นี่ผมยังเดาไม่ถูกเลยนะ ถ้าถ้า
ล่ะ
ถ้าผมเห็นจังหวะแรกผมไม่เกิน หกสิบห้าประมาณเนี้ยเต็มที่เลย
อ่าเขาก็อายุเท่าไหร่คะ
เออ
ก็แปดสามอุ้ยฉันแปดหก อุ้ยไม่ใช่แก่คุณละหน้าแก่
เออ เห็นไหม
ก็ ก็อาศัยอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเรา ออกกำลังกาย
อืม
สมัยก่อนนี้ไม่เล่นไม่เล่นโยคะแล้วตอนหลังเนี่ยสมัยที่ไม่เล่นหนังเนี่ยหนู
อืม
มันไม่มี stand-in นะ
เล่นเองหมดเลย
เล่นเองหมดเลยตกม้าเอง ตกผู้ร้ายผลักหลุดฉากไปเลยก้นกระแทกอย่างเงี้ยเป็นต้น
<chuckles>
แล้วก็ขี่มาเล่นเองหมดไม่มี
เล่นเองหมดเลย
stand-in ทีนี้ผลพวงมาตอนนี้มีผ่าเข่าแล้วนะ
อื
สองข้าง
ม อืม
ผ่าหลังสองครั้ง ผ่าลำไส้ผ่าไส้ติ่งแตกผ่ามดลูกผ่าหมดแล้วเหลือแต่คอไม่ได้
โอ้โฮ ครับ เออ อย่าให้ถึงวันนั้น มี ผมว่าอย่างงี้ดีแล้ว
ทีนี้ก็เลยตอนก็เลยมันทำให้สุขภาพเราเนี่ย
อืม
มันไม่แข็งแรงเท่าที่ควร
ครับ
ก็เลยก็ต้องระวังตัวหน่อย
อ
ไปไหนืก็ต้อง
ม
หนีบลูกไปสองคน
คอยดูแลเราอีกทีหนึ่ง
ไปดูแล
นี่
อย่างมาอย่างนี้ลูกขับรถหลานขับรถลูกสะใภ้ก็มาด้วย
แต่ว่ามีคนทักผิดบ้างไหม แบบ เฮ้ย วันนี้พาพี่สาวมา ทักหลานอะ ทักหลาน เฮ้ย วันนี้เอา อุ๊ย ทำไมพี่สาวมานี่ <tsk> สวยจังเลยวันเนี้ย
รู้เขารู้เขารู้ รู้รู้เป็นญาติ
รู้ ๆ รู้อยู่แล้ว ทุกวันนี้ผมอยากรู้วัยนี้เพื่อนกับเพื่อนๆเขาเมาส์อะไรกันแบบนี้
อ่าก็คือคือเราจะนัดกันใช่ไหม
อ่า
แล้วทำไงล่ะเราอายุมากๆเราจะได้ช่วยเหลือกันได้
อยากให้มี ฝากอะไรถึงคนรุ่นนี้หน่อย
คือว่าอยากจะฝากทุกคนนะคะ
อืม
ลองใช้ดู
ดูอ่อนกว่าวัยเลย
อืม
นะแปดสิบหกดูไม่ออกจริง
ฮะ จะไม่ออกดูไม่ออกใช่ไหม
ใช้อะไรอ่ะมี พูดได้ไหม
เอ็น เอ ดี เนี่ยแหละ
ขวดเขียวเนี่ยเหรอ
ขวดเขียวเนี่ยแหละดิฉันดีจริงๆนะคุณไม่ต้องเป็น โบท็อกโบท็อกหรอกเนี่ยอันเนี้ยดีทาหน้าทุกวันใครก็อยากดีอยากสวย
เออ อืม
เราใช้ตรงนี้แต่เราก็ใช้สม่ำเสมอหน่อยมา เราก็ใช้บางคนเขาแตะน้อยแต่มีตะกละแตะมากชอบ
อา แต่มีจัดเต็มอยู่แล้ว
จัดจัดจัดเต็มที่เพราะว่าเราอยากได้ได้เร็วอ่ะ
อืม
ฮะใช้เถอะค่ะ เอ็น เอ ดี เนี่ยสุดยอดจริงๆ เป๊บใช่ไหมฮะ
นี
นี่นี่
่
ปุ๊บแล้วมีก็แตะ แตะนี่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 นะฮะ
ลงเลยนี่
เลยนี่เลยนี่นะฮะ แตะนี่เลย แล้วก็นี่
รูดไป
กรีดไปนี่ไป
คลึงไป
กลึงไปนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยคลึงอย่างนี้ไป
โอ้โฮ
แล้วแตะนี่อีกเนี่ย แตะมานี่อีก
อา
คลึงนี่นี่คือไป
โอ้โฮ
ฮะ
เงาเลยมิ
นี่นี่ไปไหมฮะ
นี่ๆ
นี่สำคัญนี่หน้าผาก
หน้าผากด้วย
ช่องนี้แหละ มันเป็นช่องที่เราขมวดคิ้วไง
เราชอบขมวดคิ้วไงผมก็เป็นนะเนี่ย
ฮะขมวดคิ้วอ่าขมวดคิ้วแล้วก็นี่ไปใช่ไหมแล้วก็มานี่เพราะนี่ก็เหลือคลอเลย
อา
เพราะนี่เนี่ยอ่าเนี่ยนี่ไปเราใช้วิธีนวดหน้า
คลึงไปเรื่อยๆ
นี่
ค่อยประโลมประโลมผิวไปเรื่อยๆเนาะมิ้วเนาะ
ฮะเนี่ยฮะ ไปเรื่อยๆฮะนี่แหละ
นี้ขอนิดหนึ่งนะขอให้กล้องได้ซูม ดูซิว่าหลังทา หน้ามีเงาขึ้นขนาดไหนช่วยให้แบบทางบ้านได้เห็น ว่าเนี่ยด้วยวัยแปดสิบหกแล้วนะ
ค่ะ
มีบอกอย่าย้ำบ่อยใช่ไหม
จะย้ำบ่อย สังเกตไหมหน้ามิจะไม่มีร่องไม่มีไอ้รูๆนะฮะ
<laughs> เออ
หน้ามิจะละเอียด
แต่ผิวเนียนมากนะหมีอันนี้พูดจริงๆอันนี้ขอชมจากใจด้วยนะ
หาผิวค่ะ อ่า
คืออย่างตัวผมเองอะผมเป็นคนที่รูขุมขนกว้าง
ค่ะ
คิดดูสิผมสามสิบแล้วอะ
ถ้าเผื่อว่าคนมีรูเนี่ยมันจะทำให้หน้าไม่ละเอียด
อาใช่
แต่งหน้าก็ไม่เรียบใช่ไหม
แต่งหน้าก็กินเครื่องสำอางเนาะเป็นเกียรติกับรายการมากครับมีครับวันนี้ที่มารายการเกษียณก็สวยของเราแล้วก็แชร์ทริคดีๆในการที่มียังสวยแบบนี้
กินสำอาง นะคะ ค่ะ เออ สำหรับใบนี้ต้องขวดนี้เท่านั้นค่ะ
มีพิสมัยมาบอกด้วยตัวเองขนาดนี้ครับหลายคนก็ถามอ้าวของขาดตลาดแล้วจะหาซื้อได้ยังไงครับในรายการเราครับมีโปรโมชั่น เอ็น เอ ดี Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยครับซึ่งปกติหน้าเว็บไซต์ของ เอ็น เอ ดี เซรั่ม ดอท คอม จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง ขวดครับแต่วันนี้ในรายการเรา หนึ่ง ขวด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่พอฮะได้รับเพิ่มไปอีก หนึ่ง ขวดครับและถ้าคุณทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ทันในรายการนี้ก็รับเพิ่มไปอีก หนึ่ง ขวดเท่ากับว่าได้สามขวดในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็ง่ายมากๆหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาฮะแล้วกดเข้าไปที่การโทรกดตามผมได้เลยดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ หลังจากนั้นรอสายโทรศัพท์อัตโนมัติโทรเข้ามานะครับ นี่ โทรมาปุ๊บ เราก็รับสายปกติ
อัตโนมัติ ท่านได้รับสิทธิ์สั่งซื้อโปรพิเศษ เอ็น เอ ดี Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัย จากปกติหน้าเว็บไซต์ เอ็น เอ ดี เซรั่ม ดอท คอม ราคา หกพันสี่ร้อย บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมสอง เก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีทันที ระบบขออนุญาตบันทึกเสียงเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการจัดส่งนะครับ รบกวนท่านแจ้งชื่อที่อยู่จัดส่งหลังได้ยินเสียงสัญญาณ หากแจ้งเสร็จแล้ววางสายและรอรับสินค้าได้เลยครับ
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ ก็แค่แจ้งชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็กดวางสายได้เลยครับ นี่ ใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยที่ แอท เอ็น เอ ดี Serum ครับ